แล้วครับ สวัสดีครับมาพบกับผมจากช่อง GAZELLE Channel อีกเช่นเคย วันนี้ก็ มาต่อกัน ชีวิตที่สี่ ที่อัดอะ ก็ตายเยอะนี่ แล้วมาถึงนี่แล้วครับ จริงๆแล้วก็ ลืมอัดไว้อะตรงเนี้ยแคมป์เนี่ย ลืมอัดตรงนี้ แล้วถึงไหนแล้ววะเนี่ย เดี๋ยว ถึงนี่อ่ะ ถึงนี้น้องเมืองหนึ่ง มันจะมีจริงๆมันจะมีตรงนี้อีก มันเป็นแคมป์คนงาน นี่มันเป็นแคมป์คนงานตรงนี้ไม่ได้อัดไว้ มันจะมีเนื้อเรื่องอยู่นั่นแหละ แต่ก็ ลืมอัดไว้อะ เดี๋ยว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 ไอ้บ้าเอ้ย สเปเซอร์นี่ไงที่ต้องการเมื่อกี้ก็หาอยู่ ไอ้นี่ ใส่ก๊อกไว้ อืมได้แล้วได้แล้ว กินก่อนเพิ่ม stamina เราไป ฟันฟันฟันเขาว่าฟันมันดีกว่าลองมาแล้วอืม อืมมาทำไม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร จอสั่น อืมลูกซองแต่งเต็มอ๋อนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเรารู้ลืมให้ดูปืนอาวุธ เรามี ปืนอันนี้ flare gun แล้วก็ ปืนนี้ เอ็ม ซี แล้วก็ shotgun แบบ auto กึ่ง auto นี่ของแต่งปืนโคตรเยอะ โคตรเยอะ อาวุธ ระยะสั้น ระยะสั้น แล้วก็อาวุธ เอ้ยไม่ใช่ แล้วก็กระสุน นี่กระสุน ไอ้บ้าวิ่งมาอย่างนี้ ดี ไอ้ติดอะไรวะ ชิบหายแล้ว ไม่มีอะไรเดี๋ยวต้องรีบไป ต้องรีบไป ต้องรีบไปหาของ แล้วไม่มีอาวุธเหรอ เก็บของรีบเก็บของได้แล้ว เยอะไปหมดเลย แต่ไม่มีอะไรสักอย่าง เอ๊ะดรอปสามอัน ไม่พอ มาดิ ฟัน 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 โอ้ย ชิบหาย เอานี่มา อืม แค่นี้แหละ เรารีบไป ไปเรา ไปหา รีบไปทางเนี้ย นี่ ทางนี้มี มีวัคซีนเนี่ยอะไรครับ วัคซีน วัคซีน เราต้องไปเอาวัคซีน มาเรามาถึงที่นี่แล้ว เดี๋ยว ดูก่อน โอ้ย เดี๋ยวทั้งหมด ไอ้เชี่ย ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้เวรอะไร เฮ้ย โดนอยู่เมื่อกี้ ไอ้ยา ติดอะไร มันให้พ้นพ้นก่อนให้พ้นก่อน สวย มันตายไปซะ ได้ยังไงขึ้น เฮ้ย ตายดิ ตาย เออ โอ้ย อะไร มาจากไหน ทำไมต้องโดน ต่อย มีอะไรไหม ยิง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 ให้หมด ฟัน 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 กระสุนหมด ชิบหายแล้วกระสุนหมดทุกอย่าง อะไร เห็นมีอะไรเลย เฮ้ย นี่นี่นี่ โอ้เชี่ย อืม มาดิ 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 มา ไอ้อยู่เวนเอ้ย ใช้อะไรได้บ้าง ไม่มีอะไรที่ต้องการเลย ติดอะไร ติด โอ้ย โมโห ไม่ ไม่ ไม่สะดุ้งด้วย ไม่หนัก เอาไว้แค่นี้ ขึ้นมาทำไมวะ หมดแล้ว ได้เวลาไปดีกว่า ไม่มีอะไรเลย ไปกันดีกว่า นี่ ไปเอายา ยาไม่มี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิด ชิบหายเอ้ย เดี๋ยวนะ suppressor suppressor มันใส่ ชิบหายแล้ว suppressor มา มา เฮียอย่างเยอะเลย อืม มัน มันนะดิ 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 มาดิ มันนะดิ กดผิดดิดิ มันดิ มา เชี่ยเอ้ย เออ มันนะดิ มันนะดิ ไม่ได้ทำอะไรเลย อย่าเพิ่งวิ่งมา ไอ้สัตว์ลูกซองอ่ะ เอ้ย กระสุนหน่อยดิ อืม ลูกซองนี่แหละ ของดีที่สุดละ เออ ถ้ามันไม่ drop มาให้นะ ไม่รู้จะผ่านยังไงละ มันพลังนี้ ขึ้นไม่ได้ What? อ๋อ ที่มีฟองนี่คือ เฮ้ย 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 อะไร อะไร เป็นฟอง ยา โอ้โห ยา อืม ยา รอดแล้ว ฟันตบตีแตะเกาะหนาจัดเลย อืมเกาะหนาจัดเลย เอ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล่องกล่องกล่องนี่ของดีแน่เลย ไอ้บ้า ของดี ของดี เอาไว้เผื่อได้ใช้ โอ้โหของดีไหน มีอีกไหมมุมอ่ะพวกนี้ชอบซ่อนมุม หมด เปิดหน่อย นั่นเป็นตะอีกสี่ก้อนโอเคเจ็ดก้อน เปิด เปิด อืมอิ่ม ดีนะไอ้พวกนี้มันซัมมอนมา นัดเดียวแตก เยอะเกินไปละเยอะเกินไปละ เอาไปนัดหนึ่งนัดสุดท้ายให้ เฮ้ยยา อืม อืมนี่ เอามาดิโอ้โหอะไรมาดิ นี่ ของดีที่ไม่ใช่ขิงดองมา ได้มาแล้วเจ็ดเหรอเดี๋ยวดูดิ ปืนเจ็ดเราไม่มี มันเจ็ดสิบ อ่าฮะ ได้เวลาไปละ เหลืออยู่ที่หนึ่งตรงนี้คืออะไร ในบ้านนี้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไร ดูมันวิ่งมา ดูวิ่งมา ไปต่อ อืม กระเป๋ามันเพิ่มอีกไม่ได้แล้วว่ากระเป๋าอะเฮ้ย กล่อง เห็นแล้วหนึ่งอย่าง เฮ้ย ติดอะไร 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 เชี่ยเอ้ยกระสุนหมด ทำไมยิงไม่โดนวะ เออ ยิงไม่โดนดิ เฮ้ย มันเป็นตัวใหญ่กันหมดแล้วไอ้พวกเนี้ย พอจนไม่รู้จะพอไงแล้ว เฮ้ย มันไม่เห็นเรา มันไม่เห็นเรา ตายไปซะ เกลียดมาก ไหน มีอะไรแถวเนี้ย ไม่เพิ่มให้ด้วยนะ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตาย ตายไปสิ แถวนี้มีอะไร ไหนวะ ไม่เอาไม่เอาอยู่นี่แหละ มึงพวกมึงไม่ต้องมา ไอ้พวกอยู่ในน้ำก็อยู่ในน้ำไป ไอ้กล่องเหลืองนี่ไม่เคยได้อะไรสักทีอะ เออสัตว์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 โอ้โหดู หายเอ้ยเออเออเออ ตกใจ หมดละ เฮ้ยรถตำรวจไปดูรถตำรวจ ของดีต้องมาละ ใครมันดุ่มๆอยู่ในพุ่มหญ้าวะน่ะ ไปกันต่อ ไปตรงนี้ก็ได้ไปลงตรงนี้ ลงมานี่มาตรงนี้ ขายของให้หมดเลย เราออกมาถึง safe house ป้อมของเรานั่นเอง เหมือนจะเป็นคนปกติแต่ก็ไม่ปกติ โอ้ดีมันไม่นับนั่นให้ด้วย มีห้าแต้มเองเปิดทำไม คาไป หมดแล้วดิ ไหนของแต่งปืน ของแต่งปืน ของแต่งปืน เอาละครับก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ